ก็สวัสดีครับวันนี้ ไม่ได้มาเล่น จะมาไอ้นี่ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรคลิปที่ผมลงเสียงมันกระตุกอะครับ ก็ไม่รู้แก้ยังไงแก้ไม่หายสักทีตอนแรกหายไปแล้วมาเป็นอีกแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแก้ยังไงดี ดูแบบกระตุกมันก็ดูแบบไม่มันไม่สนุกใช่ไหม โคตรเซ็ง วันนี้ก็จะมาลองเนี่ยลองเทสเสียงดู ว่ามันหายหรือเปล่า ผมเปลี่ยนไฟล์อัดละ จะมาลองดูว่ามันหายหรือเปล่า ก็ไม่มีแล้วครับวันนี้ก็มาพูดแค่นี้ เรื่องเสียงกระตุกเท่านั้นแหละ ก็ฝากคลิปที่ลงไปด้วยครับไปดูได้โอเคครับ